สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Monkey King Arena of Heroes นะครับ และวันนี้เราก็จะมาขาย ไอ ดี นะครับ ก่อนที่ไปรับชมอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ซึ่งทำไมผมถึงมาขาย ไอ ดี เพราะหนึ่งเลยไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะครับเกมนี้ ผมขายอยู่ที่ สองร้อย นะครับ ไอ ดี สำหรับ ไอ ดี นี้มีทั้งหมด สาม ไอ ดี อยู่ในรหัสเดียวนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาทัวร์แต่ละ ไอ ดี นะครับ ซึ่ง ไอ ดี นี้สามารถเล่นได้สองทีมเลยนะครับ ก็จะเล่นได้สองทีมนะครับ ก็คือ ทีมเซียน แล้วก็ทีมนรกนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสุดเลยนะครับสำหรับทีมนรก ตอนนี้ ผมอยู่กิล ผมอยู่กิลอันดับ ผมอยู่กิลอันดับสามนะครับ ตอนนี้ ก็เป็นกิลของคนเซิร์ฟไทยนะครับ สำหรับ ไอ ดี นี้ อัพเทพอสูรอยู่ อัพวิญญาณอยู่ที่ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ สามารถปั้นต่อได้ยาวๆเลยนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้ ถ้าไม่ติดท็อปได้ยากนะครับ ถ้าไม่ได้เติมจริงๆนะครับ ก็ถ้าจะมาเล่นก็มาเล่นเอาขำๆนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้ ส่วน ไอ ดี อื่นๆก็เล่นขำๆเหมือนกันนะครับก็เพชรที่ดองก็มีอยู่ เจ็ดพันหกร้อย นะครับ สามารถประมูลเอาของได้หลายอย่างเลยนะครับ นี่ครับ สามารถประมูลได้เรื่อยๆเลยนะครับ ถ้าเล่นดีๆหน่อยก็เพชรก็มีให้เยอะมากเลยนะครับ ซึ่งทีมผมก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ เน้นไปที่เหยียนจิ้นนะครับ ซึ่งอาวุธถ้าบวกสิบสามเมื่อไหร่ก็จะสามารถปลดล็อกได้นะครับ ปลดล็อกช่องที่สาม แล้วก็จะใส่เป็น ใส่เป็นมังกรขาวน้อยนะครับ ช่องที่สามจะใส่เป็นมังกรขาวน้อย ซึ่งผมยังไม่มีตัวเลยครับ ถ้าใครได้ไอดีนี้ไปก็สุ่มแต่ละวันก็ให้ได้มังกรขาวน้อยนะครับ ให้ได้ตัวที่สองนะครับ ไม่ใช่ให้ได้ตัวแรกนะครับ ตัวแรกได้มาปุ๊บแล้วก็เอาตัวอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็จะไปดู ไอ ดี แล้วก็จะไปดู ไอ ดี อีก ไอ ดี หนึ่งเลยนะครับ ไอ ดี ต่อมาก็จะเป็น ไอ ดี เซิร์ฟเจ็ดนะครับ ก็มีของที่ยังไม่รับค่อนข้างเยอะเลยนะครับ กดรับไปเลยนะครับ ไอ ดี นี้ไม่ค่อยมีเพชรดองเยอะมากนะครับ แต่ก็มีพอๆกับ ไอ ดี นั้นนะครับ ซึ่ง ไอ ดี นี้ก็เล่นทีมนรกเหมือนกันนะครับ ไอ ดี นี้เล่นได้แค่ทีมนรกนะครับ ทีมอื่นเล่นไม่ค่อยได้นะครับ เพราะไม่มีตัวแดงนะครับ ก็ ไอ ดี นี้ ไอ ดี นี้มีสำนักอยู่อันดับที่ อันดับห้านะครับ ไอ ดี นี้ อันดับ ถ้าสาม สามารถออกจากสำนักนี้ได้นะครับ แล้วเข้าสำนักอันดับสองได้นะครับ ถ้าสำนักอันดับสองรับนะครับ วิญญาณสำหรับ ไอ ดี นี้ไม่ค่อยอัพเยอะมากเท่าไหร่นะครับ อัพค่อนข้างน้อยเลยนะครับ ส่วนตัวละครก็อัพเป็นประมาณนี้เลยครับ ของก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับสำหรับ ไอ ดี นี้เพราะไม่ค่อยได้เล่นนะครับ เราก็จะตัดไป ไอ ดี ต่อไปเลยนะครับ ไอ ดี ต่อมา ไอ ดี เซิร์ฟแปด เซิร์ฟสามสิบแปดนะครับ ไอ ดี นี้สำนักไม่มีนะครับ ก็ลองเข้าสำนักดูนะครับ เผื่อเขาจะรับนะครับ เพราะแต่ละสำนักก็มีเงื่อนไขของเขานะครับ พยายามเข้าสำนักเลเวลเยอะๆเอาไว้นะครับ อย่างเช่นเวลสี่ เวลห้า เวลสี่นะครับ เวลห้าก็จะมีเต็มกันหมดแล้วนะครับ ก็วิญญาณของ ไอ ดี นี้ยังไม่มีวิญญาณทองนะครับ เพราะยังไม่เวลเจ็ดสิบนะครับ ทีมที่เล่นก็เป็นทีมศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็จะมีตัวประมาณนี้เลยครับ ก็จะมารับเลยนะครับ หงอคงรับนี่คือไม่ต้องเอาไปทำดาวนะครับ รับเอามาก็คือ เอามาปลดล็อกพลังเวทนะครับ เพื่อที่เอามาใส่ตัวละครอื่นๆนะครับ ก็ถ้าใครซื้อ ไอ ดี นี้ไปก็พยายามเล่นบ่อยๆนะครับ แต่ก็ถ้าไม่มีเวลาเล่นจริงๆก็สามารถขายต่อได้นะครับ ก็ถ้าคุยง่ายออกคุยคุยง่าย คุยง่ายจบง่ายก็สามารถลดราคากันได้นะครับ และสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย